いつでもその笑顔救われてきた僕なんだ。
โอเคครับ ก็ขอกล่าวสวัสดีผู้เล่นทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Yu-Gi-Oh! Duel Links เช่นเคยครับทุกคน แล้ววันนี้นะครับผมก็จะมาทำการรีวิว deck ฟอสซิลนั่นเองครับ นี่ deck ฟอสซิลครับเป็น deck ที่รับของเสริมใหม่จากบล็อกล่าสุดเลยนะ ก็คือบล็อก Shining Sunlight โดยตัว deck ฟอสซิลครับก็บอกไว้ก่อนเลยนะ มันจะเป็นทาง Extra Deck มากกว่านะ เพราะฉะนั้นตัว deck คุณนะ deck หลักนะ คุณจะไปใส่อะไรก็ได้ครับ ขอแค่เป็น monster เผ่าหินพอ จะไปเล่นคู่กับ Magnet อะไรเนี่ยโคโรนามิแล้วก็โกโกก็ได้เหมือนกันนะเทียมิดก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่ทุกคนเลยนะ จะมาผสมอะไรก็ได้แล้วแต่ แต่ผมขอจะเป็นแบบสายง่ายๆนะ คือสายเน้นไปทาง Support Fossil Fusion โดยเฉพาะเลย โดยคนเล่นในอนิเมะครับก็จะเป็นจิมคอโคไดคุกคุงนะ ทุกคนรู้จักกันดี เป็นตัวละครจากภาค GX นะ ซึ่งตัวละครเนี้ยบอกไว้ก่อนเลยครับ เป็นตัวละครที่ผมชอบมากเลยนะ ถ้าไม่นับพระเอกอย่างยุกิจูไดกับ waifu ของผมอย่างซาโอโตเมะเลนะ ถ้าไม่นับสองคนเนี้ยไอ้นี่ก็เป็นอันดับ3เลยนะ เออผมยกให้เป็นอันดับ3เลย โดยไอ้จิมเนี่ยมันเป็นตัวละครที่แบบรักเพื่อนมากนะ ถ้าเคยดูนะจะรู้ว่ามันรักเพื่อนมาก เพราะว่าพี่แกเนี่ยยอมลงทุนทุกอย่างเพื่อช่วยจูไดที่กลายเป็นฮาโอนะ โดยเหตุผลเพียงแค่อย่างเดียวครับ ก็คือเราเป็นเพื่อนกัน <laughs> อันนี้จะอารมณ์ประมาณลูฟี่เลยนะ มีคำเดียวครับ เพราะเราเป็นเพื่อนกัน จบแค่นั้นเลย
นายก็เลยจะเสียสละตัวเอง เพื่อไปช่วยโลกอย่างนั้นเหรอฮะ
เปล่า มันไม่เหมือนหน้าที่ ฉันไม่ได้คิดจะถึงกับเสียสละตัวเอง แต่ฉันก็เพียงแต่อยากจะช่วยเพื่อนตัวเองเท่านั้น แต่ฉันก็เพียงแต่อยากจะช่วยเพื่อนตัวเองเท่านั้น
แล้วก็อีกฉากที่ผมชอบมากของจิมนะครับ ก็คือตอนแพ้ให้กับฮาโอจูไดที่แม่ง life point เหลือ 50อะแล้วก็โดนจูไดปา Super Fusion เรียกดาร์กไกอาตีปิดนะ แล้วก็ตะโกนว่าจูไดเป็นฉากที่ผมชอบมากนะฉากแพ้ของไอจิมคอโคไดเนี่ย
จูได จูได
เฮ้ย
น่าทุเรศจริงๆ
โดยผมก็จะขอเริ่มจากการอธิบาย skill ตัวละครก่อนแล้วกันครับ โดย skill ที่ผมใช้ครับก็จะเป็น skill Golem Hole ครับ โดย skill นี้ครับมีเงื่อนไขอยู่ 2 อย่างครับในการใช้ ข้อแรกครับ ใน deck คุณต้องมี monster เผ่าหินอย่างน้อย 7 ตัว และห้ามใส่ monster ตัวอื่นครับที่ไม่ใช่เผ่าหิน อันนี้คือในตัว deck หลักเรานะ ส่วนข้อที่ 2 ครับ ในตัว Extra Deck ของคุณครับต้องมี monster fusion อย่างน้อย 5 ตัว และ monster fusion ของคุณครับต้องเป็น monster ติดชื่อ Fossil Fusion เท่านั้นด้วยคือห้ามไม่ใส่ตัวอื่น ไอ้พวกพีด้าแพนพวกนี้ใส่ไม่ได้นะ อันนี้ทุกคนต้องระวังด้วย โดย skill นี้ครับมีเอฟเฟกสามารถใช้งานได้ใน turn ที่ 2 ของเรานะ คือเราต้องวนมา turn ที่ 2 ของเราครับ ต้องวนมา turn ที่ 2 นะ เอฟเฟกครับให้ทิ้ง monster level 8เผ่าหินธาตุดินจากในมือหนึ่งใบครับลงสุสานโดยตัวที่ทิ้งครับต้องเป็น monster ที่สามารถอัญเชิญแบบปกติได้ ก็ถ้ายกตัวอย่างครับไอ้พวก magnet อะไอ้ magnet ตัวนั้นอะไม่สามารถทิ้งได้ครับเพราะตัวนั้นมันห้ามอัญเชิญแบบปกติไงคือตัวนั้นทิ้งไม่ได้ และหลังจากทิ้งเสร็จครับคุณสามารถค้นหา Fossil Fusion จากใน deck ขึ้นมือได้ หรือการ์ดอะไรก็ได้ครับที่เกี่ยวกับความสามารถ Fossil Fusion ขึ้นมือ ถือว่าดีนะเอฟเฟกต์เนี้ย หลังจากนั้นครับ turn ที่ใช้เอฟเฟกต์เนี้ยเสร็จอะ ใน turn ถัดไปครับ turn ศัตรูเราจะไม่สามารถอัญเชิญ monster จากสุสานได้ไอเอฟเฟกต์ตรงนี้ครับมันเอามากันเพื่อตัว Skull King นะไอ Skull King มันจะมี skill ชุบ monster ได้ก็คือห้ามใช้เอฟเฟกต์ตัวนั้นชุบ ก็เรียกว่าเป็นข้อเสียนะ แล้วก็ skill ที่น่าสนใจก็มีอีกเยอะนะครับ อันนี้เป็น skill แรก Fossil Warrior ครับ เป็น skill เสกพวกนี้เข้า deck นะก็ไม่มีอะไรมาก แล้วพอ life เราเหลือ 2,000 เนี่ย เราสามารถ ส่ง monster เผ่าหินลงสุสานเพื่อเอา Fossil Fusion ครับ จาก deck ขึ้นมือได้ ก็เป็นอะไรที่ดีนะ แล้วก็ skill Circuit Defense Bar เลยครับ อันนี้เป็น skill สายป้องกันเลยนะ คือ skill เสก field ขึ้นมา ก็จะมีอีกหลาย skill เลย skill Earth Golem ครับ เป็น skill เสกตัวนี้นะไอตัวนี้ถ้าใครเคยดูอนิเมะจะรู้ว่าเป็นไม้ตายก้นถีบของจิมนะ เสียดายเหมือนกันที่ไม่มีแอนิเมชันนะ เพราะว่าในเรื่องคือเท่มากตอนอัญเชิญนะ แล้วก็ skill Geological Server ละอ่านไม่ออก skill นี้เป็น skill ดู top deck นะครับ ดูได้ 3 ใบ ซึ่งก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่ามันเอามาทำไมนะ อาจจะเอาไปเสริมซิลแวนก็ได้ หรือไม่ก็เท่าที่ผมคิดนะ ไอจิมอ่ะมันจะมีดวงตาโอริฮารุกอนถ้าใครเคยดูนะ จะเป็นดวงตาที่ข้างขวามันนะ มันอาจจะเป็นความสามารถของดวงตาโอริฮารุกอนก็ได้ครับ ที่สามารถมองเห็นอะไรพวกนี้ แต่ในเนื้อเรื่องมันก็ไม่ได้บอกชัดเจนนะครับว่าดวงตามันมีไว้ทำอะไรนะ มันมีplot hole เยอะอยู่ไอตรงดวงตาเนี่ย ผมขอไม่เล่าแล้วกันนะ แล้วก็ skill สุดท้ายครับ Let's Go Cherry เป็น skill ไว้เล่นกับเด็กสัตว์เลื้อยคลานนะครับ skill พวกเผ่า reptile ก็น่าจะมีไปเล่นคู่กับพวกจระเข้นะ ก็ติดมาให้จิมก็ถูกแล้วแหละ เอาจริงจิมก็ skill ถือว่าโอเคนะ ถือว่าใช้ได้อยู่ เพราะว่าเป็นตัวละครใหม่ด้วยแหละ เอาละครับ ต่อมาก็มาเริ่มดูตัว deck กันเลยดีกว่าครับ ก็ด้วยการที่ผมใช้ skill เป็น Golem Hole นะครับทำให้ผมต้องใส่ monster deck หลักเนี่ยต้องเป็นเผ่าหินล้วน แล้วก็รวมกันให้ได้อย่างน้อย7ใบ อันนี้ผมก็ใส่เกินแล้วนะ ผ่านแล้ว ส่วนเงื่อนไขที่2ครับคือต้องมี Extra Deck Fusion อย่างน้อย 5 ตัว แล้วก็ต้องเป็นฟอสซิลหมดเลยครับอันนี้คือฟอสซิล ก็ผ่านเรียบร้อยนะ มันจะมีสล็อตว่างอยู่ 2 ช่องนะ ผมเลยสามารถใส่ Dark Rebellion ได้นะ อันนี้เพื่อใครงง โอเค ส่วนตัวนี้ครับ ไอ้ Gamma the Maker Mona ครับ เป็นตัวที่ผมใส่มาเพราะเป็นเวล8นะครับ เอามาทิ้งจาก skill ของ Golem Hole เพราะว่าเวล8ของผมเนี่ยมีไม่เยอะนะ มีแค่เนี้ย เนี่ยผมมีแค่นี้ครับเผ่าหินเวล8นะ ก็ตัวนี้ครับไม่สามารถทิ้งได้นะ เพราะตัวนี้ไม่สามารถเชิญแบบปกติ อันนี้ก็ไม่สามารถเชิญแบบปกติได้ไอ้นี่ก็เชิญไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้นผมเลยเหลือแค่ตัวเดียวคือตัวนี้ อันนี้ผมใส่มาเพื่อทิ้งจาก skill ไว้นะ ไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้ว แล้วก็มาตัวนี้ดีกว่าครับ อะไรนะ Weathering Soldier ครับ เมื่อการที่ถูกทำลายจาก battle ลงสุสานครับ หรือถูกลงสุสานจาก Effect Card ก็ได้เหมือนกัน คุณสามารถค้นหา Fossil Fusion หรือการ์ดอะไรก็ได้ครับ ที่มีความสามารถเกี่ยวกับ Fossil Fusion จากใน deck ขึ้นมือได้ใบหนึ่งยกเว้นตัวมันเอง เอฟเฟกต์นี้ใช้ได้แค่ turn ละครั้ง แล้วก็อีกความสามารถครับ ใน end phase ครับ ทางตัวนี้ของการนี้จะลดลง 600 อันนี้เป็นข้อเสียนะ ตัวนี้ครับเป็นตัวที่ดีมากนะ เพราะสามารถหาอะไรก็ได้ เกี่ยวกับ Fossil Fusion ได้หมดเลย หาได้หมดเลยนะ แล้วก็ใบนี้ครับจะเป็นระดับ UR นะ อยู่ใน Shining Sunlight ซึ่งผมก็ได้มา 2 ใบนะ เพราะผมทำการ rebox deck นี้เรียบร้อยแล้ว ผมอยากได้ไอตัวธาตุรับใช้ของไออสูรมายา3ใบไง แต่มันยังไม่ออกให้ผมนะ ต่อมาครับตัวนี้ Shell Knight เมื่อการที่ทำการอัญเชิญแบบปกติครับคุณสามารถเปลี่ยนการเนี่ยมาตั้งป้องกันได้ แล้วก็ถ้าคุณทำ ลดแรงปะศัตรู250 อันนี้น่าจะโดน nerf มาถ้าจะไม่ผิด แล้วก็ความสามารถครับ ถ้าการนี้ถูกทำลายจาก Battle หรือลงสุสานโดย effect card ครับ คุณสามารถค้นหา monster เผ่าหินเลเวล8ครับ จาก deck ขึ้นมือได้ หรือถ้าคุณมี Fossil Fusion ในสุสานครับ คุณสามารถอัญเชิญตัวนะครับลงบน field ได้เลย อันนี้คือเอฟเฟกต์มันนะ โดยหลังจากใช้เอฟเฟกต์นะครับ เราจะไม่สามารถใช้เอฟเฟกต์ตัวนั้นได้นะ เอฟเฟกต์นี้สามารถใช้ได้แค่ turn ละครั้ง ก็หลักๆครับเอามาหา monster เวล8นะ แล้วก็เอาไปทิ้งลงสุสานประมาณนั้น ต่อมาก็ตัวนี้ครับ Tackle Crusader ครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเก่งอยู่นะครับ เมื่อการนี้ถูกส่งลงสุสานครับ จากไหนก็ได้นะ คุณสามารถใช้เอฟเฟกต์การ์ดเนี่ยได้หนึ่งอย่าง อย่างแรกครับ เลือก monster ศัตรูหนึ่งตัวครับที่หงายหน้าอยู่ จับเป็นความป้องกัน คล้ายๆ Book of Moon นะ skill นี้ อีกความสามารถครับ ให้เลือกไว้ก็รักศัตรูใบหนึ่งครับที่หงายหน้าอยู่ จะเป็นความได้ และศัตรูครับไม่สามารถใช้งานเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนั้นได้อีกในตลอด turn นี้ ก็ถือว่าดีนะตัว Tackle Crusader เนี่ย ต่อมาก็โดกิโดกิครับ <laughs> อันนี้ใส่มาขำๆนะ จริงๆ ถ้าใครเคยเล่น Monster Duel เนี่ย จะรู้ว่าตัวนี้มันเก่งเนาะความสามารถของการนี้ครับ คุณสามารถทิ้ง monster เผ่าหินในมือใบหนึ่งอัญเชิญพิเศษครับ monster เผ่าหิน ที่มีเลเวลเหมือนกับตัวที่ทิ้งไปจาก deck ได้ตัวหนึ่ง ลงมาสภาพตั้งตีหงายหน้า หรือคว่ำป้องกันก็ได้ เอฟเฟกต์นี้ใช้ได้แค่ turn ละครั้ง ก็หลักๆครับผมเอามาทิ้งพวก Crusader ทิ้งตัวนี้ทิ้ง Shell Knight ก็ได้เหมือนกันนะ ถือว่าดีอยู่ โอเคครับ ต่อมาก็ขอเป็น Fossil Fusion แล้วกัน เอฟเฟกต์ของการนี้ครับอัญเชิญพิเศษ monster ฟอสซิลครับ โดยใช้วัตถุดิบจากสุสานของใครก็ได้ครับ ของเราหรือของศัตรูหรือเอามารวมกันคนละครึ่งก็ได้แล้วแต่ แล้วเชิญพิเศษครับ monster พวกนี้ลงมาได้เลยนะ แล้วก็มีอีกความสามารถครับ ถ้า Fossil Fusion Monster ของเราถูกทำลายจาก Battle หรือ Effect และการนี้อยู่ในสุสานคุณสามารถเอาการนี้ขึ้นมือได้ ก็ถือว่าดีอยู่นะ มีความสามารถในการขุดตัวเองขึ้นมือได้ ต่อมาก็ใบนี้ครับ Time Stream Time Stream นี่จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ครับ แล้วแต่เลยครับ ในเรื่องของการนี้ครับ ให้เลือก monster Fossil Fusion เราหนึ่งตัว สังเวยตัวนั้นครับ และจะพิเศษครับ monster Fossil Fusion จาก Extra Deck หนึ่งตัว ที่มีเลเวลมากกว่าตัวนั้น 2 ขั้น ง่ายๆครับ มันคล้ายๆเลยมันคล้ายๆเอฟเฟกต์แบบพวก rank up นะ คือ up 2ขั้น แล้วก็อีกความสามารถครับ ในช่วง main phase ยกเว้น turn ที่การ์ดใบนี้ลงสุสานนะ เอาการ์ดในสุสานออกนอกเกม และ Fossil Fusion Monster ในสุสานออกนอกเกม เลือก Fossil Fusion Monster ในสุสานหนึ่งตัวครับอัญเชิญกลับมาได้เลย อ๋อ เป็นเอฟเฟกต์ชุบชีวิตนะ ก็ถือว่าดีอยู่มั้ง แล้วก็ใบนี้ครับ ระเบิดปาฏิหาริย์ครับ ชื่อเท่ดีนะ ระเบิดปาฏิหาริย์ครับ ส่ง monster เผ่าหินเลเวล4หรือต่ำกว่าจาก deck หนึ่งใบลงสุสาน จากนั้นครับ ถ้ามี Fossil Fusion ในสุสาน เราจะได้จั่วการ์ดใบหนึ่ง ก็ถือว่าดีนะ เอามาถมสุสาน แล้วก็ได้จั่วด้วย ไอใบนี้ใครจะใส่3ใบก็ได้นะครับ แต่ผมใส่แค่2ใบพอ เพราะว่ามันใช้ได้แค่ turn ละครั้ง ไอใบนี้มันสามารถสั่งใช้งานได้แค่ turn ละครั้งนะ อันนี้ก็ระวังด้วยนะ ถ้าขึ้นมือเยอะคือเกะกะเลย ที่เหลือก็เป็น Cyclone Cosmic แล้วก็มี Enemy Controller นะ เอามาสังเวยควบคุมศัตรูได้ โอเคครับ เราก็มาดูตัว Extra Deck กันเลยดีกว่านะครับ เริ่มจากตัว Fossil Warrior Skull King ก่อนเลยครับ วิธีแรกก็คือต้องใช้ Fossil Fusion นะ วัตถุดิบของตัวนี้ก็ monster เผ่าหินตัวหนึ่งกับ monster เวล7หรือสูงกว่าก็ได้ครับ ในการรวมร่าง มีความสามารถอยู่ 3 อย่างนะครับ อย่างแรกการที่สามารถตีได้ 2 ครั้งใน1 Battle Phase ถือว่าดีอยู่ อีกความสามารถครับ ถ้าการนี้ตี monster ตั้งป้องกันครับ จะตีทะลุ def นะ แล้วก็ความสามารถสุดท้ายครับ ใน turn ผู้เล่นศัตรูครับ คุณสามารถเลือก monster อีกฝ่ายหนึ่งตัวครับ ในสุสานนะ ทิ้งการ์ดในมือเราใบหนึ่งอัญเชิญพิเศษครับตัวที่เลือกลงบน field เราได้ อันนี้คือเอฟเฟกต์ขโมย monster ศัตรูนะ แต่ถ้าใครใช้เป็น skill Golem Hole ครับไอ skill นะครับ และคุณไปกด skill ค้นหา Fossil Fusion แล้วอะ turn หน้าครับ คุณจะไม่สามารถอัญเชิญพิเศษ monster จากสุสานได้อ่ะอันนี้คือข้อเสียนะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณใช้ skill นี้เสร็จแล้วอะคุณจะไม่สามารถใช้เอฟเฟกต์ที่3ของการนี้ได้ อันนี้คุณต้องระวังนะ อันนี้คือข้อควรระวังเลย ต่อมา Fossil Dragon ครับ วิธีแรกคือใช้ monster เผ่าหินเนาะกับอีกตัวหนึ่งต้องเป็น monster เวล7หรือสูงกว่าครับ ต้องมาจากสุสานศัตรูนะครับ คือต้องมาจากอีกฝ่ายเท่านั้น เมื่อการนี้ต่อสู้กับ monster ศัตรูครับ เราสามารถเปลี่ยนพลังโจมตีพลังป้องกันของศัตรูสลับกันได้ คือสลับพลังนะ แล้วก็ความเสียหายที่เกิดจากการไปนะครับ จะคูณ 2 เท่า แล้วก็มันก็สามารถทะลุ def คือมันตัวที่ทำ damage ได้ดีนะ แต่พลังแค่3,500เองนะ มันไม่ค่อยเยอะ ผมมองว่ามันน้อยไปหน่อยนะ3,500น่าจะ4,000ไปเลยนะ ในความคิดผมนะ ต่อมาก็ตัวนี้ครับ Fossil Warrior Skull Knight อันนี้เป็น 6 ดาวเนอะวิธีแรกก็ใช้เผ่าหินกับ monster เวล5หรือเวล6ครับในการรวมร่าง การนี้สามารถตี monster ทะลุ def ได้ แล้วก็เมื่อการที่ทำลาย monster ศัตรูได้ครับ มันจะตีได้อีกครั้งหนึ่ง ความสามารถครับคุณสามารถเอาการ์ดเนี้ยในสุสานออกนอกเกม เลือก monster ที่หงายหน้าตัวหนึ่งใช่ไหมเอ้ยเลือก monster ตัวหนึ่งครับทำลายทิ้งได้เลยเอฟเฟกต์นี้ใช้ได้แค่ turn ละครั้ง อันนี้ดีนะเอฟเฟกต์ที่3เนี่ย ถือว่าดีอยู่ ผมใส่มา2ใบเลยนะตัวนี้ ต่อมาก็ตัวนี้ครับ Fossil Dragon Skullgra ครับ ใช้ monster เผ่าหินกับเวล4ต่ำกว่าในการรวมร่างนะ ต้องมาจากสุสานศัตรูด้วย การนี้สามารถตี monster ทะลุ def ได้ ตีตั้งกันนะ อีกความสามารถครับ คุณสามารถเอาการ์ดเนี่ยในสุสานออกนอกเกม ค้นหา Fossil Fusion จาก deck ขึ้นมือได้ก็คือใบนี้นะ ต่อมาก็ Fossil Warrior Skull Bone ใช้ monster เผ่าหินกับ monster เวล4ต่ำกว่าครับ1ตัว การนี้สามารถตี monster ได้2ครั้งคือตี monster ได้2ตัวครับ ใน1 Battle Phase แล้วก็คุณสามารถ banish การ์ดเนี่ยในสุสานออกนอกเกม ค้นหา Time Stream จาก deck ขึ้นมือได้ ก็คือใบนี้นะ Time Stream ส่วนตัวนี้ครับก็ Dark Rebellion นะใส่มาขำๆเฉยๆมันเป็นตัวพลิกเกมไม่แหละ rank 4สามัญ แล้วก็จะมีการ์ดเหลือๆอีกเยอะเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรเนี่ย Machine Skull Buggy Machine Skull Wagon อะไรมีแค่2ใบนะที่ผมได้ใส่อ่ะแต่พวกนี้มันกระจอกนะผมไม่แนะนำไม่ใส่นะไอ้สองใบนะมันใช้ไม่ค่อยได้เรื่องอ่ะ แล้วก็จะมีอีกใบนะที่ผมได้ใส่ไอ้ใบนี้ก็น่าสนใจนะครับ Specimen Inspection นะครับ ให้แสดง Fossil Fusion ในมือเราใบหนึ่ง จากนั้นส่ง monster เผ่าหินในมือเราสู่สุสานครับ และถ้าคุณทำครับ ให้ประกาศ เผ่าและเลเวลครับ จากนั้นครับศัตรูต้องส่ง monster ที่มีเผ่าและเลเวลตรงกับที่เราประกาศไปจาก deck สุสานใบหนึ่ง แต่ถ้าไม่มีครับ อีกฝ่ายก็ไม่ต้องทิ้งครับ อันนี้คือข้อเสียนะ ก็จริงๆก็ดีนะ เอาไว้ส่งวัตถุดิบได้ แล้วก็ด้วยลิงครับไอ้ใบเนี้ยอาจจะได้ใช้เพราะว่า ถ้าเราเจอแบบพวก deck ที่เรารู้แล้วอะอย่าง deck DDD deck Galaxy Eye เนี่ยเรารู้แน่นอนครับว่ามันต้องมีตัวหลักๆ อย่างอามาเกดอนหรือไม่ก็โฟตอนดากอนอันนี้จะเก่งมาก เพราะฉะนั้นผมลองใส่ดูแล้วกันนะ <laughs> ผมลองใส่ดูนะ แล้วผมก็จะเอา ออกใบหนึ่งนะผมเอา Fossil Fusion ออกใบหนึ่ง เออเอาออกดีกว่า เพราะมันมี skill หาแล้วนะ โอเค ลองใช้ดูนะ เอาละครับ ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปรับชมกันเลยดีกว่าครับ ไปเลย โอเคครับ เราได้เป็นฝ่ายเริ่มก่อนนะครับ โอ้โห มอบไปครับ แล้วก็ enemy จบเลยครับ แค่นี้พอ
行くぜ、俺のターン。
เอ้ยมันแอบเล่นยากครับไอ deck ฟอสซิลเนี่ย
カードを引くぜ。カードをセット。
ศัตรูมอบการ์ดมา2ใบครับ จบ turn นะ โอเค เข้า turn จั่วครับ ศัตรูเป็นเกมช้านะ ได้ไปเลยครับ Cosmic ได้อะไรเอ่ย บัตเตอร์เบดเดอร์ครับชิบหาย จ่ายมา ใช้ไปนี้ครับ Miracle Raptor ครับ ระเบิดปาฏิหาริย์นั่นเอง
レベル4以下の岩石族モンスター1体を墓地へ
ส่งแบบนี้ได้ไหม วัตถุดิบเราไม่พอนี่หว่า เซ็งเลย เอฟเฟกต์เชลนะครับ ใช้นี่ก่อนนะ
効果発動。
เอฟเฟกต์เชลนะเมื่อลงสุสานครับค้นหาเวล8นะ แล้วเราค่อยใช้ skill ตัวเรา skill ตัวเราครับ ที่มันขึ้น chain ด้วยนะ ว่าผมยิงไม่ถูกใบ นั่นแหละครับเอา Fossil Fusion ขึ้นมือนะ เอามา ใช้ไปเลยครับ
魔法カード化石融合フォッシルフュージョンを発動。地層に眠るモンスターを発掘し
ตีได้2ครั้งนะครับ ลงมาเลยออกมา Warrior Skull King มาดู cutscene หน่อย cutscene สุดเท่ น่าจะมีขึ้นดาบนะความคิดส่วนตัวผม แล้วก็มอบโดกี้โดกี้ไปเลยก็ได้ครับเพราะ skill ขโมยอ่ะเราใช้ไม่ได้นะทุกคนเราใช้ไม่ได้เพราะว่าเอฟเฟกต์ของโกเลมโฮอ่ะ เพื่อถัดไปครับเราห้ามมันเชิญ monster จากสุสาน แล้วเราต้องมอบไปเลยครับ เอ้ยเรามอบไปเลยอันนี้ตีได้2ครั้งอยู่แล้ว battle ครับ
バトルだ。
208อันนี้ตัวใหญ่สุดละ มีการ์ดการไหม เออไม่มีหรอ อ่ะ double attack
ラストバトルだ。スカルキングの攻撃。
ดาบบัตเตอร์เบดเดอร์ครับอัญเชิญพิเศษนะ
トラップ発動。
เฮ้ยเรายิงถูกไปแล้วมั้งยิงโดนไปนี่
モンスターを特殊召喚。
ไงดี เราก็ยังสู้ได้นะตีต่อ
スカルキングの攻撃。
อ่ะ โอเคเขาไม่มีการป้องกันนะตีปิด สวย อันนี้ถือว่าโชคดีนะเนี่ย ที่เราได้เริ่มก่อน เอาบัตเตอร์ครับ โอเคมอบการ์ดไปหนึ่ง สองใบ สามใบ โอเคน่าจะเป็น deck <laughs> เคาน์เตอร์กับดักแน่เลยผมว่าต้องใส่จั่วครับ โอเคต้องยิงใบหนึ่งเนาะ มี chain เยอะนะเมื่อกี้ ขวาแล้วกันนะขวาน่าจะตีสุด Battle ครับ ตีไปเลยนะ จะได้ลูกการ์ดมอบไปเลย
アタック。モンスターで攻撃。
ว่าต้องเป็นแบบ deck ลด life point อ่ะไม่ก็ deck โม่ deck เราอ่ะ นั่นไงว่าละ
モンスター効果発動。
อะไรบ้างวะเนี่ย โอเคมี Fossil Fusion ด้วยนะ จบ turn ครับ นะเอามาคู่กันไงว่าแล้ว <laughs> เอามาชุบ
ターンエンドだ。
เฮ้ยเขาโชคดีนะไอตัวเนี้ยขึ้นมือ turn แรกเลยเนี่ย ถือว่าโชคดีมาก
カードを引く。
แม่งก็มี3ใบนะ ไป deck ทรมานนะ deck นี้ เอ้ยมันมี Lava Golem ไหมเนี่ยลืมคิด
頼むぞ。モンスターを攻撃
นั่นไงว่าแล้วต้องมา
バトルだ。
นะฮะเราจะเจ็บนะ
行くぜ。
มา
モンスターで攻撃だ。
เดี๋ยวเราเจ็บ
やるな。
เก่งนะเนี่ย
ターンエンドだ。オーライカレン、
เลยครับ
ドロー。
เชลไนท์อีกตัวสวย ศัตรูเป็นเกมช้านะทุกคนเราก็ไม่ต้องบ้าจี้ตามเขาครับเราก็เล่นช้าไปอัญเชิญ ไลโซเดอร์มาเนี่ยแหละ แล้วเถอะ ตายคู่มาเพื่อไม่เกิด damage นะจะตีตายคู่ดีกว่า
モンスターで攻撃。
Demon Chain ครับโอเค
カードオープン。
เขาจะเอา life point ให้ได้นะเนี่ยเอาผลึกตัวนี้เหรอ ว่าจะผลึกตัวนี้นะ ไม่ก็กดผิด ไม่ต้องหรอก <laughs> ใช่ครับ ไอ้พลังไม่ลดนะเนี่ย เอ้ยอ๋อเขาอยากให้พลังเรายืน 2,000 บอกว่า
エンドフェイズごとに攻撃力がダウンしていく。
อันนี้เขาผนึก skill ให้เราไงพลังเลยไม่ลด
ターンエンドだ。行くぜ。俺のターン。
นี่เขาอาจจะแบบหัวร้อนมาก็ได้นะเลยเอา deck ทรมานมาฆ่าเรา แต่การเขาเริ่มน้อยลงแล้ว turn เหรอ ว่านี่เป็นการป้องกันสินะก็ turn จั่วครับ Fossil Fusion น่าจะต้องเอาตัวนี้ออกก่อนนะรำคาญใช้ไปเลยครับ
魔法カード発動。化石融合フォッシルフュージョン。俺の地層から発掘されたモンスターとお前の地層から発掘されたモンスターを融合させてもらう。
รูเดฟก็ได้นะทูเดฟไปก่อนก็ได้ เอาตัวนี้ออกก่อนดีกว่าครับอาจจะทำให้เราแพ้ได้ แล้วก็โดกิโดกิออกไป
モンスターを融合召喚。
แล้วเว้ยชื่ออะไรนะ สกูกาครับสกูกา เป็นดาก้อนเลยนะ แล้วก็ต้องเอ็กซีดนะ ตัวนี้น่าจะใส่ตัวอื่นมาด้วยนะ
俺はモンスターをエクシーズ召喚。
ยืนโง่ไปไปนี่ เอายอมแพ้เลยนะเพราะไม่มีการป้องกันแล้วนะ มอบไป
モンスターを伏せるぜ。
จะมอบการ์ดคู่ดีไหม มอบคู่ก็ดีเหมือนกันแล้วเนี่ย ผมจะเสี่ยงโดยการมอบคู่นะ เพราะฮีโร่มันมีโอกาส OTK ได้ทุกคน จบ turn
ターンエンド。
แล้วเรามอบ
さあ、
Fossil Fusion ไปด้วยนะ
ターンだぜ。
เพราะว่าใน deck เรามีเยอะ แล้วก็สามารถหาได้อยู่มั้งถ้าใช้ตัวนี้
魔法カード。
โอเคเปิดมาฟิวชั่นเลยนะไม่ต้องพูดมาก ไม่มีแอร์แมนนะเนี่ยคนเนี้ย เอาเดี๋ยวทำไมอ๋อ solid
融合召喚。
โอเคซันไลท์ครับ
モンスター効果発動。モンスター効果発動。
มาแล้วครับ ดูซิเราจะรอดไหม น่าจะไม่รอดนะทุกคน อู้ทิ้งแอร์แมนด้วยเหรอคนนี้ใจถึงนี่ว่า ไงต่อครับ
来い、エレメンタルヒーロー。
อ๋อเขามีแอร์แมนในมือครับ
効果発動。
โอเคเอาไปมอบคู่เฉยๆเอ้าอ๋อเอฟเฟกต์หาฮีโร่เหรอ เฮ้ยคนนี้ไม่ระวังการมอบหน่อยเหรอ <laughs> กูสร้างมอบคู่นะเว้ย เดี๋ยวฟิวชั่นด้วยไหมเอ้าเดี๋ยวฟิวชั่นเลยเหรอ โอเค อันนี้ก็ใส่ได้นะครับแต่ผมไม่ได้ใส่แล้วก็มีเบคอนด้วย
特殊召喚。カードをセット。バトルだ。砕け散れ。
เอาไป
モンスターで
ป้าบ เอฟเฟกครับ
ソーリー。
ไอ้คนนี้เขาเล่นพลาดเยอะเนี่ย
モンスター効果発動。
อะไรดีอะ แอร์แมนดีไหม แอร์แมนก็ได้นะแล้วแต่ ก็สิเอาลด damage แล้วกัน เล็บในออส พลังเยอะไป
モンスター効果。
เอ๊ะมา Fossil Fusion นะ เมื่อกี้ไม่น่ามอบคู่เลยเขาเล่นพลาด ควรเอาตัวอื่นตีก่อนไง
お前の番だぜ。
ก็ turn จั่วครับ โอเค เราได้มีการมอบอ่ะชิบหาย ไม่เป็นไรครับใช้ระเบิดปาฏิหาริย์ไปก่อน
魔法カード発動。奇跡の閃光。デッキからレベル4以下の岩石族モンスター1体を墓地へ送る。
ดวงมันเลยแล้วกันครับ จับความครับ โหจั่วได้กัดไรสาระมากเอฟเฟกต์ตัวนี้ครับ
モンスター効果発動。
แมนไป เอฟเฟกต์ฟอสซิลเอฟเฟกต์เรานะโกเลมโฮ
こういう
Fossil Fusion ครับ
魔法カード発動。化石融合フォッシルフュージョン。俺の
เบคอนออกครับ
モンスターを融合召喚。
มาครับ ฟอสซิลดากอนสกูกรา
地底に
โอเคเขาไม่มีการป้องกันแล้ว ลงเชลไนท์ไปครับ เอฟเฟกต์เชลไนท์
召喚に成功したシェルナイトの効果発動。
เอ้ย เต็มหัดไม่เป็นไรไม่เป็นไร
シェルバースト。
ยิงไป เอ็กซี่ครับ อะไรดาร์ครีเบลเลียน ต้องวัดดวงกับการมอบเขานะ
エクシーズ召喚。
ไม่รู้เขามอบอะไรไว้ ใช้เลยการมอบอะใช้สิ อะไรวะ แทบโห Super Fusion โอเค
もう誰も傷つけない。
อิงโซลิดสวยไม่ใช่เบคอนอีกใบ
大切なものを守り抜く。
<laughs> งั้นผมร้อง
超融合発動。モンスターを融合召喚。
เอ็กคลูเดอร์ครับ
現れろ。
ไปลองได้อยู่ครับอุ้ยชิบหายพลังเยอะจังวะ ชิป พลังเยอะเกินวะ
墓地に存在するスカルガーの効果発動。このカードを墓地から除外し、デッキから化石融合フォッシルフュージョン1枚をデッキ魔法カード化石融合フォッシルフュージョンを発動。
ฟอสซิลฟิวชั่นครับ พลังศัตรูเยอะเกินครับ
地層に眠るモンスターを発掘し
อันนี้เยอะเกินนะ สู้ไม่ได้สกูคิงพลังน้อย
融合させるのさ。
ไอ้ตัวนี้แหละสกูคิงพลังมันน้อยไป แป๊บนึงนะผมลืมพลังเบฟเนออนครับเบฟเนออนป้องกันเท่าไหร่ ไม่สิเบฟเนออนป้องกันเยอะอยู่ใช่ไหมเบฟเนออนอยู่ไหนวะ defense 2,000นะไม่ไหว ต้องตัวสลับพลังมาแล้ว
モンスターを融合召喚。
มาครับ ต้องฆ่าสไลด์ก่อนนะ เออน่าจะแพ้ป่ะโอ้ยไม่ไหวเสียดายนะอีกนิดเดียวเอง battle ครับ
バトルだ。
ก็ถ้าไม่ฆ่าสไลด์ก่อนนะเขาก็ ทำลายได้อยู่ดีอ่ะ
スカルギオスの攻撃。スカルギオスの
เอฟเฟครับ เอ้า <laughs> สลับพลังผมลืมมันมี skill สลับพลังนี่ว่าท่านแล้วก็ไอ้นี่ใช่ไหม <laughs> ลืมนะ เอาละครับก็จบเป็นที่เรียบร้อยครับกับการรีวิว deck ฟอสซิลนะครับ ก็ผมขอพูดอีกรอบครับ deck ฟอสซิลเนี่ยมันจะเหมือนเป็น deck ยังไงอะ deck จัดได้หลายแบบครับคือไม่ต้องจัดตามผมครับมันมีหลายวิธี deck เนี้ยเพราะมันขอแค่เป็นเผ่าหินพอ deck ของคนอื่นครับเลยไม่ค่อยเหมือนกันนะสำหรับ deck ฟอสซิลเนี่ยมันแล้วแต่เจ้าของเลยว่าจะจัดยังไงหรือคุณมีการ์ดไปไหนไปไหนไม่มีก็หาแทนๆกันเนาะ อ่ะอย่างผมก็ไม่ได้ซื้อ magnet หรืออะไรนะไอพิธีกรรมอะชื่ออะไรวะแม็กเลียเหรอลืมชื่อนะไม่ได้หามา ก็เทียมิดโกโกไอโกโกอาจจะเล่นคู่ได้นะอาจจะหนุกดี โอเค ก็คงไม่รู้จะพูดแล้วนะอ๋อลืมไป การ์ดแต่ละใบครับ ตัวโมนาครับเป็นการ์ดฟรีนะโอ้โหอีเวนต์โคตรเยอะเลยมึงเนี่ย <laughs> สี่อีเวนต์เลยเหรอ แล้วก็ตัว w e t u l i n g Soldier นะ อันนี้เป็นจากบล็อกใหม่นะ ซึ่งผมหามา2ใบแล้วนะ คือผมอยากได้ตัว <laughs> อย่างที่บอกไป อยากได้ไอตัวท่ารับใช้ไงไอสามเทพมายา3ตัว ก็เลยทำการ reblock นะ แต่ก็ยังไม่ออกสักที Shelling Snipe ครับ อยู่การ์ดฟรีนะ อีเวนต์ล่าสุด ต่อมาก็แท็กคูเซเดอร์ได้จากยูกิกับจิมนะ ดุกี้ดุกี้ครับ แล้วก็มีบล็อกใหม่เลยนะ มีไกอาร์กับบล็อกใหม่ ไซโคนคอสมิก ระเบิดปาฏิหาริย์ครับ บล็อกใหม่นะ อันนี้ใส่สามก็ได้แล้วแต่ Time Stream ได้จากอัพเวลจิมนะครับ Enemy Controller เป็นกราฟฟรีอยู่แล้ว แจกโคตรเยอะเลย Fossil Fusion ครับ Shining Sunlight นะ แล้วก็ใบอะไรวะเนี่ย ไม่ได้ใช้เลย อยู่จากการอัพเวลจิมนะครับ ไปแล้วนะ ขอเอาออกก่อน <laughs> ออกไปเลย แม่งไม่ได้ใช้เลย มันก็ดีนะครับใบนะ มันสามารถส่งวัตถุดิบได้ไง แต่มันก็ใช้ยากอยู่นะเอาจริงใช้ยากอยู่ แต่ว่างๆอาจจะใส่นะ ถ้าเปิดห้องเล่นกันเนี่ยผมใส่มาให้ Extradeck ครับ ก็บล็อกไม้หมดเลยนะ Shining Sunlight อันนี้ก็เอ๊ะอันนี้กราฟรีนะได้จากจิม อันนี้ก็ Shining Sunlight ครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ Shining Sunlight เหมือนกัน หมดเลยนะ Shining Sunlight ส่วน Dark Rebellion ก็เป็นการ์ดจากบล็อกเก่านะ บล็อกของ บล็อก Phantom of Rebellion นะครับ โอเค ก็คงไม่รู้จะพูดอะไรแล้วครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องผมนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไว้เจอคลิปต่อไปนะ